เสียงวิหกนกพงศกรครับตอนนี้อยู่กับบ่าวเบิร์ดนครินทร์เด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันละกันนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตปักหมุดลิงก์ขายบัตรจองตัวนะครับผมพรุ่งนี้มีไลฟ์สดนะครับแม่แม่จ๋ามือนี่บ่มีไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อโอสาดปิวลมแห้งอ่ะพี่น้องครับผมตอนนี้บ่าวเบิร์ดยืนอยู่ที่บริเวณด้านหน้าเวทีนะครับผมมือนี้หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับทำการแสดงที่วัดสุทธิวนารามนะครับผมบ้านน้องชิมตำบลน้องชิมอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิชมฟรีสอดแจงเด้อพี่น้องเด้อคาราวานขอบครัวใหญ่ครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับเดินทางมอบความสุขกับพี่น้องทุกพื้นที่ทั่วประเทศเมื่อนี้มาหอดจอดถึงแล้วพี่น้องเนินสง่าพี่น้องชัยภูมิห้ามพลาดชมเป็นเด็ดขาดเด้อพี่น้องครับผมการแสดงสุดยิ่งใหญ่อลังการงานโชว์ไฟแสงสีเสียงทัพศิลปินแดนเซอร์มากกว่าสามร้อยชีวิตบนเวทีในค่ำคืนนี้วัดสุทธิวนารามบ้านน้องชิมตำบลน้องชิมอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิชมฟรีสอดแจงเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันละกันนะครับผมตอนนี้ครับบริเวณด้านหน้าเวทีสาดเสื้อเต็มนาห้านอาญะแล้วพี่น้อง ตอนนี้สาดเต็มนาห้านอาญะแล้วพี่น้องลมเย็นดีดีพี่น้องวัดนี้เขาเคยมาแล้วตอนปีที่สี่เนาะพี่น้องเนาะบ่าวเบิร์ดจำได้อยู่พี่น้องปีนั้นคนหลายหลายปีนี้คาดว่าพี่น้องเขาก็สิหลายให้เก่าพี่น้องเพราะว่าตอนนี้สาดเต็มนาห้านอาญะแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้าเวทีนะครับผมสาดเต็มแล้วพี่น้อง เอาพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับเด้อพรุ่งนี้มีไลฟ์สดนะครับผมพรุ่งนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับผมลอนทัวร์หมอลำเสียงวิหกนพศกร อี พี ที่ยี่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับลูกเบิร์ดสวัสดีแม่ๆนะครับผมสวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับผมตอนนี้อีแม่เฮามานั่งถ่าหมอลำเหรอเด้อพี่น้อง อีแม่เฮามานั่ง ถ่าหมอลำเหรอพี่น้องเบิ้งปูสาละนั่งไว้เลยพี่น้องย่านสาดเสียมื้อนี้ร่มเย็นดีดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องเนินสง่าครับพี่น้องชัยภูมิพี่น้องบ้านน้องชิมครับพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันละกันนะครับผมเอาพี่น้องเดี๋ยวบัดนี้บ่าวเบิร์ดพาพี่น้องยางเลาะเบิ่งก่อนครับผม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านหลังเวทีกันนะครับผมความเป็นอยู่ของลูกๆนะครับผมพื้นที่บริเวณสถานที่มื้อนี้เป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะเขาเคยมาดีครับผมบ่าวเบิร์ดจำได้ว่าเขาเคยมาแล้วสวัสดีจ้าสวัสดีนะคะ เป็นเดินปูนพี่น้องมื้อนี้เดินปูนดีดีครับผมเดินปูนเครื่องนึงเดินเดินหญ้าเครื่องนึงพี่น้อง สวัสดีนะครับผมพี่น้องผู้ใดเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้ออันนี้จะเป็นบริเวณด้านหลังเวทีนะครับผมบริเวณด้านหลังเวทีเฮาบรรยากาศดีมากทุกคน เป็นเป็นน้องน้ำนี่พี่น้องหลังหลังเวทีเป็นน้องน้ำครับผม ร่มกับสีเย็นสวยสวยเนี่ยจังหน่อยพี่น้อง นี่บรรยากาศด้านหลังเวที อันนี้เป็นเต็นท์รวมพี่ๆนะครับผมเอาแม่มากต้นนั้น เดี๋ยวหาแม่มาก่อน ทำอะไรแม่
ปักชุดให้ลูกสาวจ้า
ปักชุดให้ลูกสาว อืม ฝากช่วยให้ลูกสาวอยู่พี่น้อง กำลังเย็บชุดให้ลูกสาวอยู่นะครับผมงานปิดทองสรงน้ำหลวงปู่ใหญ่เจอกันเด้อจ้าพฤษภาคมหกเก้าเจอกันนะครับผมเจอกันเด้อพี่น้องเด้อคิวงานสถานที่ครับคิวงานสถานที่หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในฤดูกาลปีที่หกตอนนี้แอดมินลงไว้ให้พี่น้องเบิ้งเลยเด้อพี่น้องเด้ออยู่ที่หน้าเพจนะครับผมตั้งแต่ธันวาคมหกแปดถึงพฤษภาคมหกเก้าพี่น้องสามารถรับชมรับเบิ้งได้พี่น้องเด้ออยู่ที่หน้าเพจนะครับผมอันนี้พี่ๆทีม costume เป็นยังไงบ้างเราเคยมาแล้วใช่ไหม ปีสี่เราเคยมาแล้วใช่ไหมโอ้กวาอยู่คุณคุณ เคยมาแล้วครับ <laughs> ที่เคยมาแล้วกันแล้ว นี่พี่น้อง <laughs> พวกอยู่มาหลายวงปะนะ พี่มากับวงไหนคะ บ้านพ้นเชียง โอ้หลายวงจริง หลายวงมากจริงบ้านพ้นเชียงเย็นมหาสารคามเจอกันนะครับเด้อ พี่มาโอ้ อ๋อ อ๋อน้องไม้มุกชุมแพโอ้หลายวงอีหลีพี่น้อง มิดไม้กับมิดดี มือนี่กับมาอีกดิมิดไม้กับมา นางเอกมิดไม้กับมา ระดับ มีแต่ระดับตำนานตัวนี้ มีแต่หมอลำตำนานนานมาก <laughs> หนูยังใช่ไหมกันมาสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมวันนี้เป็นอ่าพี่ๆทีม costume นะคะผมสวัสดีพี่ตุ๊กด้วยนะคะผมเบิ่งพี่น้องบรรยากาศด้านหลังเวที บรรยากาศด้านหลังเวทีพี่น้องดีดีพี่น้องวันนี้เป็นเดินปูนเดินปูนเครื่องนึงหยาเครื่องนึงแล้วพี่น้องเนาะบรรยากาศดีมากเลยวันนี้อ่าสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะผมห้องน้ำห้องเท้าก็มีครบหมดเลยพี่น้องครับผมสถานที่บริเวณขึ้นนี่กับร้านร้านเขาร้านค้ากันหลายหลายพี่น้องเนี่ยอยู่นึกกินบ่อึดบ่อยากได้พี่น้องเด้อมาเจอกันนะคะผมเอาพี่น้องไปซองเบิงไต่ห่านก่อน เดี๋ยวพามาดูใต้เวทีกันน้องๆในเสื้อกลุ่มปิดพรุ่งนี้มีงานเจ้าภาพไหมคะใช่ค่ะผมมือ